กินมันเทศแล้วได้อะไร มันเทศอุดมไปด้วยสารอาหารครับ เช่น คาร์โบไฮเดรต ใยอาหาร วิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระครับ มันเทศเนื้อสีส้ม มีเบต้าแคโรทีนที่เปลี่ยนเป็นวิตามินเอ ช่วยบำรุงสายตาครับ มันเทศเนื้อสีม่วง มีแอนโทไซยานิน ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ประสาทครับ มันเทศมีใยอาหารสูง ทำให้อิ่มนานครับ ชะลอระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันท้องผูก ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ครับ รู้ไว้ก่อนกินมันเทศครับ มันเทศมีสารออกซาเลตที่เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นนิ่วในไตครับ ผู้ที่เป็นโรคนิ่วในไต หรือมีความเสี่ยงจะเป็นนิ่วในไต ควรระมัดระวังและรับประทานมันเทศในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ กินมันเทศแบบนี้ดีต่อร่างกายครับ มันเทศควรกินแบบสุก ปริมาณแนะนำต่อวันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ ควรเลือกกินมันเทศแทนคาร์โบไฮเดรตในมื้อใดมื้อหนึ่งนะครับ และสุดท้าย แม้มันเทศจะมีประโยชน์มาก แต่มีโปรตีนต่ำ การกินมันเทศอย่างเดียว อาจทำให้ขาดสารอาหาร ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะครับ